จะพาไปดูเรื่องราวของชายคนหนึ่งนะคะที่จีนเขาใช้คำว่าก็เป็นเจ้าสัวแหละเพราะว่าเป็นเจ้าของกิจการที่ทำรายได้ได้ดีมากเลยนะคะคือเขาอยากจะเรียนที่มหาวิทยาลัยเสฉวนซึ่งก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกของจีนนะคะก่อนหน้านี้สอบไปแล้ว
อืม ครับ อืม
ยี่สิบหก ครั้งแต่ยังเข้าไม่ได้เราจะเห็นภาพก่อนหน้านี้ที่มีการรายงานข่าวกันนะการสอบเข้าวิทยาลัยแห่งชาติหรือว่าที่จีนเขาเรียกว่าเกาเข่าก็ถือว่าเป็นการสอบที่มีความหมายกับคนจีนค่ะครั้งนี้ที่เขาไปสอบเป็นครั้งที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด ของชีวิตเขาแล้วนะคะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กระทรวงศึกษาธิการของจีนค่ะเขายกเลิกการจำกัดอายุในการเข้าสอบ เอนทรานซ์ ก็เลยตัดสินใจนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาค่ะหยิบหนังสือขึ้นมาติวตัวเองเพื่อที่จะไปสอบอีก
อืมอ๋อ
นะ ก็เข้ากับว่าถ้าสมมติเขาสอบติดปุ๊บเขาก็จะเป็นคนที่อายุ ห้าสิบหก ปีที่เข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัย